โอ้ยสับอุ้ยสับอุ้ยสับอุ้ยสับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ไปหัดมาใหม่
เฮ้ย เอาสองในสามดีกว่ามั้ง
ไปหัดมาใหม่น้อง
เฮ้ยเรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
ไอสัตว์ร้อยช่วงตัวเมื่อกี้เนี่ย
เต้
โอ้ยควายมึงลองมาใส่ขาเดฟวิ่งไหม
โอ้ยใส่กางเกงไม่ติดไง
เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาเราแพ้แล้วมีข้ออ้าง
โอ้
มามานี่มานี่มานี่
สองในสามป่ะล่ะ
กูยอมกูยอม
สองในสามเปล่า
ถือว่าถือว่ากูอ่อน
มานี่พี่จะบอกอะไรให้
เฮ้ยสัตว์
ดังแควกเลยเหี้ย
จริงเหรอ
โอ้
แชมป์มอไซค์
แพ้ลง
ไม่งั้นกูไม่ยกคันเร่งหรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยเราไม่ทิ้งนายแค่ร้อยเมตรสองร้อยเมตร
เฮ้ยมันดังจริงอะ
เฮ้ยเราทิ้งนายเป็นทุ่งเราแตกแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
จะแพ้
กองกองถ่ายเลย
จะแพ้หนึ่งวิหรือจะแพ้สิบนาทีก็คือแพ้เฮ้ย
ดูสิ กองเถอะ
โอ้ปีเลยเฮียดูดิ
แหมมีตูม คุณจะแพ้หนึ่งวิหรือคุณจะแพ้สิบเมตร
กูถามมึงจริงเหอะ
คุณก็คือแพ้
กูถามจริงนะ
ดูหนังมาใช่ไหมเนี่ย
เพื่ออะไร
เรื่องกูอ่ะ
โอ้ย
กูอยากกูอยากกูอยากเอาสดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
อ้าวแล้วคนชนะคนชนะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรคนแพ้อ่ะ
ไป
ฮะ คนชนะทำอะไรคนแพ้ นี่ไงนี่ไงเนี่ย
อะไร อะไร
รองเท้าแหกยังไม่คุยเลย
แล้วไงอ่ะ
อะไรอะไรยียีหัวอะไรวะ
เรื่องกูไปยีหน้าบ้านปะล่ะ
เฮ้ยโอ้ท่านอย่าทำอย่างนั้นเลยของกิน
เออไม่อ่ะพวกกูเยอะอ่ะทำไมอ่ะ
เนี่ย เนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้ากูแพ้นะบึ้มบึ้มบึ้ม
มึงจะทำไม
ไม่มีไม่มี
มึงคุยเหรอ
เฮ้ย
จัดเต็ม ของกิน
ถือว่าพี่สอนน้องใหม่แล้วกัน
โอ้ย
ไง
เย็ด
ไอ้เหยินไอ้สัตว์
ล่ะไงล่ะ
อันนี้รู้สึก